ที่วิธีการที่เราเปลี่ยนถุงนะคะว่ามันจะโตยังไงนะคะเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ดูวิธีการกันเลยนะคะเบี้ยต้นกล้าที่คนไม่เอาแล้วนะคะขายไม่ได้แล้วเพราะว่าต้นมันไม่สวยนะคะมันต้นเล็กๆนะคะ เราก็เอามาเปลี่ยนถุงนะคะนี่ค่ะมันต้นที่ คนเขาไม่เอาแล้วนะคะมันต้นเล็กต้นต้นไม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็ยอดตายด้วยนะคะ ครูกุ้งก็เอามาเปลี่ยนถุงใหม่นะคะเรามาดูวิธีการเปลี่ยนถุงจากครูเสมียนนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะปุ๋ยค่ะ ปุ๋ย เจ ซี นะคะแล้วก็มาใส่ แล้วก็คนคนถุงนะคะ ทีนี้เราก็เอาดินใส่นะคะเอาดินใส่ ใส่ให้ครึ่งถุงนะคะแล้วเราก็ เอาต้นไม้มาใส่นะคะต้นที่คนเขาไม่เอาแล้วมันขี้เหร่มากค่ะดูสิคะไม่มีใบเลยนะคะแล้วก็เอามาดัดแปลงปรับปรุง เพื่อให้ได้ต้นกล้าที่สวยก็เอาลงถุงนะคะ นี่ค่ะดินเราก็เอาผสมกับ แกบด้วยนะคะ ดินธรรมดาเรานี่แหละค่ะก็ผสมกับแกบเลยนะคะนี่ค่ะเราก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเราไปดูต้นที่ทำเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้เปลี่ยนถุงเรียบร้อยแล้วนะคะครูกุ้งก็มาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเพราะว่ามันต้นเล็กมันไม่มีคนซื้อนะคะเราก็เปลี่ยนถุงใหม่ เราไปดูต้นที่เปลี่ยนไว้แล้วนะคะประมาณสองเดือนเป็นอย่างเปลี่ยนถุงแล้วถุงใหญ่มากนี่ค่ะ ก็สมบูรณ์ทั้งยอดทั้งต้นเลยนะคะ เดี๋ยวครูกุ้งจะเอาให้ดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะใหญ่ขนาดไหนนี่ค่ะ ดูเอานะคะ นี่ค่ะต้น ไม่ธรรมดาเห็นไหมคะ สมบูรณ์ยอดสูงมากค่ะ ต้นใหญ่หนาสูง ถ้าเราไปปลูกแบบนี้ก็จะทำให้เราประหยัดเวลาลง ไม่มีต้นตายเลยนะคะก็ใหญ่ ปีกว่าๆเท่านั้นก็แตกดอกแล้วแล้วก็สองปีก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านให้เอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะคะถ้าทุกท่านเลี้ยงไว้ก่อนก็จะทำให้ ต้นโกโก้โตเร็วและก็ตายยากนะคะ โอเคค่ะครูกุ้งก็พาไปดูหมดแล้วนะคะแล้วก็ พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าครูกุ้งเพชรเมืองเลยค่ะ ดีทุกท่านค่ะ